เรื่องของการช้อปปิ้งนี่ยังมีหลายรูปแบบนะคะคุณนัทบางครั้งเขาขี้เกียจออกจากบ้าน
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดคอมพิวเตอร์ เปิด iPad
อืม
มาแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลย
เราเลือกได้หลากหลายด้วย
เลือกได้หลากหลายแล้วก็ปรากฏว่าแบรนด์ดังอย่างเซนย่าแบรนด์ชั้นนำของอิตาลีเลยนะคะ
ครับ อื ม ครับครับ
ก็มีการออกแบบห้องเสื้อ 3 มิติอยู่ใน
อืม
iPad
ครับ
ใครก็เข้าไปลองเสื้อใน iPad ได้
โอ้น่าสนใจฮะ
ลองดูน่าสนใจมาก
ครับ
และที่สำคัญก็คือดาราสาวมิลาโจโววิช
โอ้ ฮะ
มาเป็นคนนำทัวร์
ครับ
ในตัวโชว์รูม ในตัวร้านในตัวช็อปของเซนย่าที่เป็น
ฮะ
3 มิตินี้ด้วย เราไปพบกับ
แบบนี้ต้องไปดูแล้วฮะ
ต้องไปดูรายละเอียดกับพี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์กันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะแต่ละสัปดาห์เราก็พยายามไปค้นคว้านะคะมีน้องๆคอยไปสืบเสาะว่าตอนนี้เนี่ย มีอะไรที่ in trend บ้างนะคะฉะนั้นก็วันนี้เรามีของมาฝากค่ะเป็นเรื่องของ cyber boutique 3มิตินะคะซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้คนก็พก iPad พก iPhone สารพัดแท็บเล็ตนะคะจะเห็นว่ามันก็เลยเป็นช่องทางที่นักการตลาดนะคะหรือนักธุรกิจเนี่ยพยายามที่จะสอดแทรกเข้าไปในไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะที่อิตาลีนะคะจะเห็นได้ชัดเลยเพราะเขาใช้ cyber boutique 3มิติเนี่ยเข้าไปในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเสื้อผ้าเรื่องห้างสรรพสินค้าเรื่องศูนย์การค้าซึ่งจะเห็นว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเดนเองก็แบบเอ๊ะลองเข้าไปดูใน iPad นั้นแล้วก็ห้างของอิตาลีเนี่ยฉลาดมากฉลาดล้ำทำไงรู้ไหมคะก็นำศิลปินคือนอกจากได้โชว์ทุกอย่างเหมือนที่เราไปช้อปปิ้งใน ไซเบอร์นี้แล้วเนี่ยยังได้นำศิลปินที่โด่งดังจากฮอลลีวูดนะคะเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อจะแนะนำให้ลูกค้าคือโอเคสินค้าเราดีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวดึงดูดตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยช่วยกันนะคะไปต่อยอดงั้นตรงนี้เนี่ยเขาฉลาดล้ำมากก็นำดาราฮอลลีวูดเลยนะคะระดับต้นๆมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แนะนำแต่ละชั้นว่ามีสินค้าอะไรบ้างแผนกเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงนั้นลูกค้าพอเข้าไปในไซเบอร์นี้เนี่ยก็จะสบายเลยคือได้เห็นทุกชั้นโดยไม่ต้องเดินทางพอเห็นทุกชั้นเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะ สมมติคุณสุภาพบุรุษดาราคนนี้เนี่ยก็จะแต่งตัวให้เสร็จเลยว่าสมมติคุณกดไปว่าชอบใช้อยากได้ตัวเนี้ยสนใจชุดเนี้ยพอกดไปป๊อปก็ ศิลปินหนุ่มรูปหล่อนี่ก็จะใส่ชุดอันที่คุณเลือกเนี่ยนะคะออกมาโชว์เลยว่ามันจะเป็นหน้าตาเยี่ยงใดฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้แต่อาจจะต้องดูตัวเองนิดนึงนะคะบางคนอาจจะเพลินนึกว่าตัวเองใส่นะคะเขาฉลาดค่ะเขาใช้คนทั้งหล่อทั้งสวยทั้งมาดดีนะคะหุ่นดีนั้นเราก็ต้องชั่งน้ำหนักเล็กน้อยนะคะเพราะว่า ไม่ใช่หุ่นเราแล้วไม่ใช่หน้าเราฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นการอำนวยความสะดวกเป็นการซื้อเวลานะคะแล้วก็ ในเรื่องของ Marketing เนี่ยถือว่าเจ๋งมากๆฉะนั้นพี่ไทยเรานะคะก็ถือว่าเป็นคนที่ Copy ได้เร็วมากเรามา develop นิดนึงให้เข้ากับคนไทยก็คิดว่าน่าจะเป็นที่สนใจและฮือฮาได้เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเด่นสุภีพงษ์พาณิชย์พบกันเป็นประจำในช่วง Mart in Trend ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับดาราสาวท่านนี้ก็มีหลายคนแอบปลื้มแล้วก็เป็นแฟนนะครับในหนังผีชีวะนะฮะมีหลายภาคเลยนะคุณจอย
มีหลายภาคเยอะแยะไปหมดเลยมิลล่าโจโววิชนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ พิธีกรของเราพี่เป็ดสุพีนี่ก็ไม่เบาเหมือนกัน
อืม
<laughs> คนปลื้มเยอะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ข่าวสังคม Social News นะคะ สรุปข่าวสังคมและอีเวนต์ต่างๆ ในรอบสัปดาห์ที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ลอรีอัลประเทศไทยมอบทุนให้กับ 4 นักวิจัยหญิงรุ่นใหม่ในโครงการทุนวิจัยเพื่อสตรีในงานวิทยาศาสตร์
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาแต่ตู้ SCB ก็พอค่ะ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24